โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Terra Nil นะฮะบนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch กันนะ เป็นเครื่องเล่นเกม ขนาดพกพานะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้ว LCD IPS 60 Hz นะครับ แบตเตอรี่ 3,400 มิลลิแอมป์ได้นานสูงสุดถึงประมาณ 4-6 ชั่วโมงในโหมดหูฟังนะ ด้านบนสามารถใส่ในส่วนของหูฟัง AUX 3.5 ได้นะครับ ช่องระบายความร้อนเพิ่มลดเสียง แล้วก็ในส่วนของช่องใส่เกมการ์ดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตู้ชาร์จแบบ Type C นะครับ ด้านล่างใส่ micro SD card ได้สูงสุดถึง2เทราไบต์เลยนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับมี ROM มาให้ในตัว ทั้งหมดนะครับ 32 กิกนะ สามารถใส่ micro SD card เพิ่มเติมได้ถึง2เทราไบต์เพื่อจัดเก็บเกมนะครับ ราคานะครับ 5,590 บาท ถึง 6,990 บาทนะท่านผู้ชมนะ ก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยละจะตัวลิงก์ซื้อนะครับ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว มือ2นะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ 3-4,000 บาทเนาะท่านผู้ชมเนาะ มาเราจะเล่นเจ้าตัวเกมนี้กันเลยนะครับ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะสำหรับตัวเกม Terra Nil ตัวนี้นะท่านผู้ชมนะ เราจะมาเล่นกันเลยนะครับ ไป มันเป็นเกมว่าแนวสร้างเขาเรียกอะไรนะสร้างโลกนะครับ ให้มีออกซิเจนเยอะแยะอะไรมากมายนะ เอาง่ายๆคือปรับพื้นที่โลกให้แบบว่าน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับเจ้าตัวเกมนี้เนาะ เราจะมาเล่นกันเลยนะครับ กับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Nintendo Switch Lite ตัวนี้นะเกือบพูด OLED แล้ว <laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว Generating map เนี่ยมันกำลังสร้าง map อยู่นะท่านผู้ชมนะ รอสักครู่ รอสักครู่ กรุณารอสักครู่ บากาบากาบากายาตึงเดตึง รอนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มาลา มายาง โอเคมาแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็เป็น cutscene มันอยู่นะ โอ้ cutscene 60 เฟรมนะคนดูเกมนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยนะ ก็คิดว่าน่าจะได้ประมาณ 30-60 เฟรมประมาณนั้นแหละนะครับ มา อันนี้เรา skip ได้ไหม <coughs> อ๋อ skip ได้อยู่ โอเค มาเกมนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับท่านผู้ชมนะ มันให้เราทำการselect พื้นที่ใช่ไหมกด ZR ZL นี่ อันนี้เลื่อนซ้ายขวานะครับ ZR select พื้นที่ก่อน โอเค ทำไง ตรงนี้เหรอ โอเค อ๋อ เราต้องมาวางกังหันลมตรงนี้ก่อนนี่ ตรงนี้ เดี๋ยว อ๋อ นี่กด E ซูม อ๋อ ซูมเข้าซูมออกกด ZR ZL นะท่านผู้ชมนะ วางกังหันลมบนเจ้าตัวหินนะครับ ทีนี้ต่อไปก็นี่เห็นไหมกด R กับ L นี่เป็นการสลับนะ สลับเจ้าตัว เครื่องนะครับ เครื่องจักรที่เราต้องการวางนะ แล้วกด E เป็นการวาง ทีนี้ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ กด R มาเลือกช่องนี้แล้วกด E กด RL กด E ปั๊ว เย้ very good สร้าง4มุมนะท่านผู้ชมนะ โอเค เอาขยับนิดนึง เอามันขยับยากแท้ สี่มุม สี่มุมมันจะมีค่าพลังงานตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เราจะต้องแปรเปลี่ยนพื้นที่สีเขียวนะ เป็นเกมแบบว่าแนวสร้างพื้นที่สีเขียวนะท่านผู้ชมนะ Good boy ไหนนี่โอเค ตรงนี้นะครับ เป็นแท่นวางพื้นที่สีเขียว โอเค กด R มา เลือกโซนก่อนนี่มันจะมีเลขบวกอยู่นะ อ๋อ ผมกดตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค 170 90 ตรงนี้ 170 195 203 โอเค โอ้ พื้นที่นี้ได้ดีอยู่คนดูนี่ 203 200 203 ลงครับ สวย โอ้ เกมนี้รันได้ประมาณ 60 เฟรมนี่หว่า คนดู โอ้ ใช้ได้ นี่พื้นที่สีเขียวมาแล้ว 10% 127 125 โอเค ไหนตรงไหนต่อ Good boy เดี๋ยวต้องสร้างอย่างน้อยมันเต็มพื้นที่นะท่านผู้ชมนะ ลงได้อีกไหมตรงนี้ โอเค เพื่อเพิ่มพื้นที่ขยาย อ่ะ ได้อยู่ตรงนี้ ครับ สร้างพื้นที่ขยายครับ เอาให้เต็ม เอาให้เต็ม very good เอาตัวไหนอีก เอากังหันลมเราลงด้วยดีกว่า คุณดูนี่เห็นไหม ผมลงกังหันลงให้ครบทุกที่ก่อนดีกว่า โอเคกังหันลมตรงนี้ Good boy ใช้จอยก็ดีอยู่นะคนดูนะ คือมันเล่นง่ายนะครับ โอเค 62 ตัวนี้ได้เยอะสุดลง 70 Very good จำได้ไหมในวันที่รักของเรายังหอมหวาน ซึ่งถึงเคยในวันที่เธอไม่เคยตกหลุมรัก 75 81 82 81 โอเค 82 ประมาณนี้ เรียบร้อยฮะ วู้ นี่ Terra News Terra Nil นะ Terra Nil เพลงแบบเสียงเพลงแบบชิลจัดเลยนะ นี่เราต้องสร้างพื้นที่สีเขียวนี่เห็นไหมมี object ขึ้นมาเพิ่มนะฮะท่านผู้ชมนะในที่นี้นะครับ นี่มาแล้วเดี๋ยวเราต้องสร้างอะไรเพิ่มบ้างเดี๋ยวขออนุญาตสร้างพื้นที่เพิ่มสักหน่อย อันนี้พื้นที่มันเริ่มใหญ่แล้วนะคนดูนะ ตรงนี้โรงไฟฟ้าโซนนี้ใช่ไหม มันทับกันอยู่แล้วตรงนี้โอเควาง ผมจะสำรวจดู 80มันจะมีเลขบอกอยู่นะ ถ้าเรายิ่งเลขยิ่งเยอะยิ่งได้ตารางสีเขียวเยอะนะ ผมพยายามจะสำรวจดูก่อนตรงไหนได้เยอะนี่ 91 93 90 93 ตรงนี้แล้วกัน Good boy Very good อ่าฮะ 109 โอเค มุมนี้ละกัน น่าจะ work กว่าว่ะ มาแล้ว อันนี้แท่นน้ำ อันนี้โรงไฟฟ้ากังหันเราใช้ได้อยู่ ขุดน้ำเข้ามาก่อน นี่ทำน้ำบาดาลนะครับ มันจะได้แบบว่าเกิดพื้นที่ชุ่มชื่นนะท่านผู้ชมนะ ให้กับแหล่ง ตรงนี้นะครับ เพิ่มพื้นที่สีเขียวต่อไปนะครับ ผมเอากังหันลมก่อน กังหันลมต้องลงนะ ไม่งั้นมัน ไม่มีพื้นที่ทำ energy นะ โอเค สวย110ตรงนี้ผมไม่สำรวจเยอะนะ ผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะได้อยู่แล้ว จำได้ไหมในวันที่รักของเรายังหอมหวานสักถึงเคยในวันที่เธอยังเคยตกหลุมรักนี่โอ้มันรันได้60เฟรมผมว่าผมก็ work แล้วนะเกมแนวนี้นะ easy เลยแหละอย่างงี้ ลงเลย128 131โอเค ตรงนี้131ได้ สวย เย้ปลดล็อกอะไรใหม่ๆเต็มเลยนะ ability ต่างๆนะครับ นี่คืออะไรอ่ะ เอาไว้ทำอะไรวะนี่ อ๋อ ปรับพื้นที่เหรอ อ๋อ โอเค โอเค รู้แล้ว เย้ very good เดี๋ยวต้องหาที่สร้างหินก่อนนะ กังหันลมนี่สำคัญนะคุณดูนะเวลาเราลงเนี่ย ต้องวางจุดดีๆนะครับ โอเค อินจอนบอย นี่ลงน้ำถึงทุกแม่น้ำหน่อย กูด เย่แล้วก็เครื่องนะครับตรงนี้ นี่ให้มันสร้างหินขึ้นมานะ เป็นโรงถ่านหินนะครับ โอเค ตรงนี้สูญเสียนิดหน่อย จำได้ไหมในวันที่รักของเรายัง130 140โอ้ ตรงนี้ได้เยอะ โอเค ลงตรงนี้เลยแหละ Very nice man Very good โอเค นี่เราสร้างมา 69% แล้วนะคนดูนะ ลง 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 นี่ พอมันมีหินเราก็สามารถที่จะวางไอ้เจ้าตัวกังหันลมได้นะฮะ คนดู เฮ้เฮ้ สบายแล้วกูดูที่นี่ บอกเลย หล่อเลยก็เทบอก อันนี้เสียเยอะหน่อย ตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่าคนดูนี่ ร่องนี้ได้หนึ่ง ครับ ผมลงเลย 48 49 44 อันนี้ 49 ลงตรงนี้ แล้วก็ โอเค ก็ได้อยู่นะ 91 110 102 103 อันนี้ได้เยอะอยู่นะครับ Good boy อันนี้คืออะไรอ่ะ เครื่องนี้ไม่เคยเห็น น่าจะเป็นเครื่อง อ๋อ เครื่องสร้างธารแม่น้ำนะท่านผู้ชมนะ อ๋อ โอเค โอเค ลองวางดูดิ มันเจาะแล้ว มันเจาะแล้ว โอ้โห ดิขี้ดินหายเลยเว้ย อ้าว เจาะน้ำมาไม่ถึงอีกทีนี้ สวยแล้ว ต้องขุดเอาน้ำลงเส้นนี้นะครับ นี่เอาน้ำลงแล้วก็ สร้างแหล่ง เห็นไหม ใบไม้เราเริ่มได้แล้ว 2,000 กว่า เอาทำไม enough วะตรงนี้ What the heck เราจะหมุนยังไง อ๋อ กด X หมุนได้นี่ เนี่ยทำไมเราวางไม่ได้วะ อ๋อ ต้องอยู่ใกล้ๆอันนี้นะครับ เราจะเลือกแก้มันยังไงได้วะคุณดู ลบมันเนี่ย อ๋อ เราเลือกต้องเลือกก่อนได้ เดี๋ยวผมซูมดูก่อนตรงนี้ โอเค ใช้ไอ้นี่เลือกเอา แล้วก็ ป้อมยิงตรงนี้ ไม่ได้คนดู ต้องลง energy ตรงนี้ซะหน่อย พลังงานสีเขียวโกกิน นี่ โอเค เท่าไหร่ 72 73 99 อุ้ย 103 102 นี่ 103 น่าจะได้เยอะกว่า กูด เรียบร้อยนะครับ สีเขียว พื้นที่สีเขียวเรา ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวเกม Terra Nil นะท่านผู้ชมนะบนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำจะได้คลิปไปซื้อกันมาได้นะครับท่านผู้ชมราคาประมาณ 1,000 มั้งตัวเกมที่ผมจะไม่ผิดนะ ผมซื้อออนไลน์มานะอันนี้ ส่วนตัวเครื่องก็อยู่ราคาประมาณ 5,500 ถึง 9,900 นะ เอ้ย 6,900 นะท่านผู้ชมประกันศูนย์ 1 ปีนะครับ มือหนึ่งนะครับ มือสองที่ราคาประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาท เราไปซื้อกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า